โอ้ยใบบุญ โอ้ยมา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 จับมือหน่อยมามามาโอ้ย โอ้ยมามามาโอ้ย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 มามาใบบุญ
เห็นพวกกี้มาดีใจมากเลยนะ
ตก
เนี่ย
เฮ้ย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 ดีใจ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  เห็นดำดำดำมาทำไมข้างหลังอ่ะไม่ยอมอะไรเตะข้างหลัง มาดีใจมาดีใจดีใจดีใจ ขาวด้วยขาวด้วยดูดีใจดีใจดีใจอุ้ยสองตัวนี้ก็ดีใจดีใจมากพากันดีใจเห็นพ่อ
เออ
อุ้ยไอ้นี่ด้วยไปบุญด้วยไปบุญด้วยไปบุญด้วยไอ้บุญด้วยไปบุญด้วย
เฮ้ย
ไปบุญด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพลายหม่ำ Channel นะคะ เป็นเวลาตอนเช้าๆนะคะ วันนี้เป็นวันช้างไทยด้วยนะคะ ช้างของเราต้องกินอาหารตั้งแต่เช้านะคะ ดูน้องใบบุญของเรานะคะ เห็นรถฟอกกี้ดีใจมากเลยนะคะ ใบบุญ ดูนะคะขึ้นล้อพ่อเลยนะคะ
ไปบุญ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 หอมแก้ม หอมแก้มพ่อโอ้ยโอ้ยหอมแก้มเลยโอ้ยคนนี้เว้ย มาไปกับพ่อมาไปกับพ่อมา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 ไปกับพ่อมา
ถ้าได้ขึ้นรถไปด้วยเนี่ยคือ เห็นรถไม่ได้เลย <laughs> ดูแม่เมยนะ
มากับพ่อมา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 
<laughs> พ่อ <laughs> โอ้ เบรกลูกเบรก
โอ้ยโอ้ยเด็กตัวนี้อยากไปด้วยโอ้ยร้องด้วยอยากไปด้วยมานี่มานี่มานี่กูอยากไปอยากไปกูอยากไปด้วย
โอ้ เคยไปแล้วเหรอถ้าเคยไปพ่อทำไม
กูอยากไปเลยกูอยากไปกับพ่อเปิดประตูตรงนั้นเลยกูอยากเปิดประตูกูจะเปิดประตูด้วย
ถ้าเคยขึ้นรถไปเดี๋ยวทำยังไงเนี่ย ใบบุญ
คนนี้อยากไปเลยกูอยากไปด้วยอยากไปด้วยกูอยากไปกับพ่อโอ้ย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 ดูอยากไปเลยโอ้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 ยดูสิโอ้ยอยากไปแรงโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิ ดูสิโอ้ยโอ้ยไม่ยอมโอ้ยโอ้ยดูสิงุนงิดงุนงิดโอ้ยไม่ยอมไม่ยอมอยากไปเลย
อารมณ์เสียแล้วนะ <laughs> ช้างน้อยตกมันแล้วนี่
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยตกมันละตกมันละโอ้ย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 อยากไปเลย
โอ้โหโยนสับปะรดเลยนะคะ
เลียนแบบโยนกะละมังเหมือนเจ๊เหมยแล้วเนี่ย
โอ้ โหดึงไปกินแล้วนะคะ โอ้ดึงไปแล้วได้แล้วดึงไปเลยนะคะหนู
งุนงิดงุนงิดอยากไปด้วยอยากไปด้วยทำยังไงฉันจะไปด้วยฉันจะไปด้วยว่าต้องลุกตบ
รู้แล้วลุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากไปเลยอุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องไปด้วยต้องไปด้วย
โอ้เอาไปแล้วเอาไปแล้ว
อุ้ยงุนงิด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  อุ้ยดีใจดีใจ ดีใจ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยดีใจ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 ดี ดีใจ วิ่งชนสอง
ดำอย่าไปใกล้เขาลูก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย
อุ้ยดำ
อุ้ยดำก็อยากไปด้วยอุ้ยอุ้ยไล่ดำ
ไปทำไม
อุ้ย ตกมันตกมันใบบุญตกมัน
วันนี้ดีใจวันช้างไทยไงพ่อดีใจมากเลย
โอ้วันนี้วันช้างไทยใช่ไหมโชว์ให้พี่น้องดูหน่อยสิโชว์ให้แม่ FC ดูหน่อยสิโอ้ดีใจดีใจโอ้ชน โอ้ชนทีละสองเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ดาวออกมาลูกดาวออกมาลูก
หยุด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 ไม่อยู่ไม่อยู่ดีใจมาก คึก อุ้ยอุ้ย มาแล้ว ดำออกไปดำเดี๋ยวใบบุญจะมาไล่เอา โอ้ดำอยากเล่นด้วย ทำไมมันพากันรักพ่อจังเนี่ยเล็กๆเนี่ย
อย่าขึ้นรถ
โอ้อยากขึ้นรถด้วย
ขึ้นรถไม่ได้ลูก
จ้า
สงสัยจะอยากขึ้นรถไปกับพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยไล่ไล่ไล่โอ้ยใบบุญใบบุญลูกสาวพ่อ โอ้มีเสียงเลยนะ วันนี้มากอดมามาที่พ่อกอดเลยมามามา มามามาที่พ่อกอดเลยมา โอ้ยโอ้ยไปทำอะไรไปแย่งหญ้าแม่เมยแล้วอุ้ยอุ้ยดูสิอุ้ยอุ้ยคึกมากกว่านี้อุ้ย โอ้ยเล่นกับดำก็ได้เล่นกับดำก็ได้โอ้ยไม่ยอมไม่ยอมมาแล้วไม่ยอมไม่ยอม มาทำอะไรมาแย่งพ่อไม่ได้นะดำนะไม่ยอมนะ เออดำจะเล่นด้วยไอ้บุญบอกไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวข้างหลังก่อนเดี๋ยวไปข้างหลังก่อนเดี๋ยว แอบไปข้างหลังเดี๋ยว นี่ไล่เลยไล่เลยทีนี้ เอ๊ะจะหลานไม่ให้โอ้ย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 โกรธด้วยอุ้ยเตะขาหลังด้วยอุ้ยอุ้ยดูสิอย่างนี้ต้องจักจี้มันจักจี้มันจักจี้มันมันจักจี้ไหม ไหนจักจี้สิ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  ดูดู จักจี้ไหม จักจี้ดูจักจี้ ดูจักจี้ จักจี้ดูจักจี้จักจี้โอ้ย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 ล้มนะล้มโอ้ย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 ลุกขึ้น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 ไม่ไหว ลุกไม่ไหวตุตะตุตะโอ้ยลุกไม่ไหวลุกไม่ไหว วันนี้วันช้างไทยอะหนุกแต่เช้าเลยวันนี้ตกมันแต่เช้าเลยวันนี้สวัสดีจ้านะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่า โอ้ดูเดือด
อุ้ยอุ้ยดูสิดูสิดำผุดดำใบดูสิ อุ้ย อุ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วตุตะเหนื่อยแล้ว เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยแล้วถอยแล้วถอยถอยถอย ถอยไปตั้งหลักก่อนถอยไปตั้งหลักก่อนบอกเหนื่อยแล้ว มาใหม่อีกมาใหม่ทีนี้ ไล่ดำไล่ดำมาไล่ดำ เดี๋ยวจักจี้สิจักจี้จนหน่อยสิ เดี๋ยวแกล้งมาหน่อยสิแกล้งมาหน่อยสิ ดูที่ถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งหลัก มาใหม่รอบสองให้ดูนะแรงกว่าเดิมนะ มาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตุตะตุตะโอ้ยตุตะตุตะ ไล่ดำอีกไล่ดำอีก
เตลิดเลย ดับว่าเกี่ยวอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ยดำมายุ่งอะไรกับพ่อหนูเนี่ยโอ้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 ยไปบุญอาละวาดแล้วตกมัน ก็กราบสวัสดีแม่ FC ครับตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็บรรยากาศดีครับวันนี้ก็เช่นเคยครับจะมีการไล่สดอาหารช้างเพื่อช้างตกงานนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องควานช้าง ไพบุญ เองให้ความร่วมมือสิลุง ก็ 13 นาฬิกา13 นาฬิกา 30 นาทีครับวันนี้มีการไล่สดอาหารช้าง เพื่อช้างตกงานครับลุงโดยช่วยกันตอนนี้ก็แม่ FC ทางไหนบ้างครับนี่วันเสาร์เป็นวันสำคัญครับของประเทศเราครับนี่เป็นวันช้างไทยครับ สำคัญมากเกี่ยวกับช้างของเรานะครับ
เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรานะคะ
เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับก็อยากให้แม่ FC หลายท่านแวะเข้ามารับชมกันครับผมมีการไล่สดวันนี้ครับอาหารช้างเช่นเคยครับ350ตะกร้า ทุกท่านมีสิทธิ์เป็นเจ้าภาพกันทุกท่านนะครับสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานในวันนี้ได้ ทั้งหมด350ตะกร้านี้เป็นของทุกท่านนะครับวันนี้ยังไม่มีใครสั่งจองเข้ามาเลยนะครับ สามารถสั่งจองเข้ามาได้นะครับผ่านทาง ไลฟ์ของเราก็ได้หรือ Facebook ของเราก็ได้หรือผ่านหน้าจอตอนที่เราจะไลฟ์สดเลยก็ได้ครับวันนี้อาหารของเรามีมากมายนะครับก็ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านที่ เมตตาช่องของเราในเมื่อวานนะครับที่ทำให้เราขายอาหารจนหมดนะครับขอบคุณจริงครับขอบคุณมากครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันช้างไทยวันสำคัญของชาวช้างครับที่1 ปีมี1 ครั้งครับตรงวันที่13 มีนานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าวันช้างไทยนี้ใบบุญจะคึกกว่าบ้านกอเมืองนะครับ
เป็นวันพระด้วยได้พ่อ
วันนี้วันพระด้วยเหรอ
ใช่
ตรงกับวันพระด้วยครับวันนี้ ก็ฝากแม่ FC ด้วยครับวันนี้ฝากติดตามช่องของผมด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้คลิปสนุกๆแต่เช้าเลยครับใบบุญตกมันครับ นี่ ใบบุญดูครับเราจะเปิดประตูรถ จะเปิดประตูรถจะไปด้วย
จะขึ้นไปกับพ่ออยากไป
ลืมมาโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่พูดอะไรหนูบอก นินทาหนูเหรอมาแล้วมาแล้ว ใบบุญ ใบบุญมานี่ดิ ไปแล้วครับ หาแต่เรื่องเล่นแต่เช้าเลยครับวันนี้ เด็กน้อยของเราล่าเริงครับตอนเช้าครับดูแลเป็นอย่างดีช้างแต่เที่ยวของเราครับทานอาหารประมาณนี้ทุกวันนะครับเลี้ยงดีครับอุดมสมบูรณ์อาหารการกินที่นี่สมบูรณ์มากครับเราพยายามช่วยเหลือทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่ครับให้มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ทุกวันนะครับช้างของเราที่นี่ไม่ต้องห่วงครับอาหารการกินเรามีเยอะครับเนี่ยครับ <laughs> ใบบุญบอกนี่จะมาโม้อะไรนักหนาเนี่ย โม้อะไรนักหนา
อยากเล่นนะ
หนูอยากเล่นแล้วอย่างนี้ต้องจักจี้นี่ดิ ดูจักจี้ เดี๋ยวจักจี้ จักจี้มัน มันเขี้ยวมันอ่ะมันดื้อ ไปแล้วไปแล้วไปหาแม่เหมยดีกว่าพ่อเล่นจักจี้แบบนี้หนูไม่ไหวแล้ว น้ำหนักเยอะ ใบบุญ ใบบุญ ใบบุญเรียกอะไรนักหนาบอกมาอีกแล้ว มาอีกแล้วใบบุญ ใบบุญบอกมาแล้วมาแล้ว
มาสวัสดีจ้าก่อนลูกเร็ว
มาดีไหมพี่โอ้ไม่เอาไม่เอา
อุ้ย
งุดงิด
มาแล้วสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าเฮ้ยบอก
จ้าแล้วลูก
ดำยานะดำดูอะไรขาล้างอะไร ไปไหนอีก
โอ้ไม่ไอ้นี่กับดำจริงๆเลย
โอ้ยไม่ถูกกับดำครับถูกกับขาวถ้าเห็นขาวนี่ไม่เป็นไรถ้าเห็นดำเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยห่วงมาก
เจอ
ก็วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปสนุกๆตอนเช้าๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็รับชมไลฟ์สดกับผมนะครับขอเวลาของท่านครับ 13:30 น.ถ้ามีเวลาก็แวะเวียนเข้ามารับชมและก็ให้กำลังใจผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ <laughs> มาอีกแล้ว หยุดจะมาเตะอะไรขาหลังหยุด ดูดิ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ